สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ เป็นไง ที่เราขยายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้อะ สองกระมังนะ เนี่ย ขยายง่ายมากเลย เติมน้ำให้เต็มเต็มเลยนะ เต็มกระมัง เต็มถังก็ได้ แล้วก็เทจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไป1ขวด แล้วตอกไข่ไก่ ตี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 ลงไปผสม มาเราก็จะได้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง1กระมังใหญ่ๆ นี่แหละ การขยายง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก เพียงแต่ทำให้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้ก่อน คือขยาย เพาะเชื้อให้ได้ก่อน เขาไปตรึงไนโตรเจน ใส่แล้วต้นไม้งามเขียวสด นี่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่สำคัญสำหรับ กลุ่มปลูกผัก ที่ปลอดสารนะ จำเป็นมากๆเลย สำหรับเรานะ คนอื่นอาจจะ ไม่ใช้ ต้นไม้เขาก็งาม สำหรับเรานี่โอเค เราจะใช้อยู่อย่างต่อเนื่อง ตักแล้วรดราดได้เลยเพียวๆเนี่ยใส่ไปเลย แต่มันเปลือง เพราะฉะนั้นเขาถึงต้องผสมน้ำไง ผสมน้ำเนี่ย ตักไปเนี่ย1แก้วกาแฟ ใส่น้ำ 1.5 ลิตรเนี่ย สมมติผสม น้ำ 1.5 ลิตรแบบนี้นะ แล้วก็ตัก จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใส่ลงไป แล้วรดราดพืชผัก ของเรามัน ใช้เยอะ เราเลยแบบต้องป้าหาอะไรจ๊ะ
ใบชะพลู
ป้าค่อยๆเดินนะ เห็นไหม การปลูกพืชผักมันดีตรงนี้แหละป้าเราเดินเก็บผัก กินได้อย่างสบายใจ ปลอดสารด้วย พอดีเราเจ็บเข่าเรายังไม่ได้กวาดตรงนู้นเลยเห็นปะ เห็นหม่องนู้นไหมเรายังไม่ได้กวาด ตอนนี้ในบ้านป้าแข็งแรงที่สุด ตึ้ง เดี๋ยวปล่อยให้ป้าเก็บผักไปก่อนนะ นี่ยังไม่ได้เก็บไม่ได้กวาด ค่อยๆทำกันไปนะจ๊ะเพื่อนๆ หลายคนนี่มีคนบ่นเรื่องปวดเข่านะ เราขอ เตือนไว้ว่าอย่านั่งปลูก อย่านั่งงอเข่า ต้องระมัดระวังให้ดีๆ ไม่งั้นเดี๋ยวจะเหมือนเราทรมานเวลาเจ็บเข่าเนี่ย ต้อง อาศัยป๊าป๊าให้ช่วยยก แพมเพิร์สแม่ไปทิ้ง ยกถุงขยะไปทิ้ง ให้ป๊าป๊าช่วยเติม พวกน้ำใน ต้นไม้ต้นพืชต้นผักที่เราใส่ กล่องใส่กระถางอะไรอย่างเงี้ย ต้องขอแรงป๊าป๊า สวัสดีค่ะคุณหน่อยบ้านไร่พยอมผักกูดคุณหน่อย ขอให้คุณหน่อย หายป่วยไวๆนะคะ ไม่ได้ข่าว คราวคุณหน่อยเลย เงียบ อันนี้ ที่พี่หนุ่ยบอกว่ามันเป็น พริกกะเหรี่ยง เราไม่มั่นใจว่าจะใช่ไหม เดี๋ยวพี่หนุ่ย ต้องถามพี่หนุ่ยเนี่ย เพราะว่าพริกกะเหรี่ยงมันมีกี่ชนิดเนี่ย มันจะต้องเป็นสีนวลๆใช่ป่ะ มันจะต้องเป็นสีนวลๆอ่ะใช่เปล่าพริกกะเหรี่ยงอ่ะ ไม่แน่ใจแต่พี่หนุ่ยบอกเป็นพริกกะเหรี่ยงเขาให้มาเป็นถาดเล็กๆเอง เราก็เลยโรยหวานๆไว้เก็บไปกินเนี่ยป้าเรามาเก็บพริกไปกิน แล้วก็เอาไปให้พี่หนุ่ยด้วย พี่หนุ่ยไม่อยู่ เนี่ย คิดว่า มันจะใช่ไหม เดี๋ยวรอถาม พี่หนุ่ยเพื่อนบ้านที่น่ารักก่อน อันนี้เป็น ที่ตัดกิ่งปักชำนะ มะเดื่อฝรั่งสายพันธุ์ญี่ปุ่นของน้องเอ99เกษตรอินทรีย์ เอ๊ะ ตัดปักชำทิ่มๆก็ติด มีสองกิ่ง ปักสองกิ่งติดสองกิ่ง แน่ ดีดี อันนี้ของน้องโนวด อันนี้อายุเยอะแล้วนะเนี่ยต้นเนี่ย6 ปีได้แล้ว มัมบริเขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอินใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตร นอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมัมบริเขาตาเที่ยงนครพนมด้วยนะจ๊ะทุกๆคน เอ๊ะ นี่ หวานหวานในไต้หวันสตรอเบอรี่เนี่ย เห็นปะ หวานมากเลยนะ นี่กินดีมีประโยชน์ด้วย เห็นไหมเขามีสารต้านอนุมูลอิสระค่อนข้างเยอะ สารต้านมะเร็งเยอะ อันนี้ เพลี้ยหรือเปล่าเพลี้ยขึ้นมือเปล่า <laughs> ขี้โค เนี่ยเด็ก ส่องก่อนเดี๋ยวค่อยเดินไปเก็บ ฝั่งนู้น มันปูเนี่ยตัดกิ่งปักชำติดง่ายๆนะมันปูเนี่ย เด็ดยอดไปกิน นี่อย่างเงี้ยเอายอดเนี่ยนี่ก็ได้ทิ่มเนี่ยอย่างเงี้ยทิ่มลงดินเนี่ยก็ได้อีกต้นหนึ่ง มีสารต้านมะเร็งเยอะดีนะมันปูเนี่ย นี่อยากให้ทุกคนหามาปลูกเพราะเขาขยายง่ายอะถ้าปลูกพืชกินยอดเนี่ย เราก็จะมีกินตลอด เริ่มแตกแล้วนี่ เตยเริ่มแตกแล้วที่เราตัดที่เรา แบบ วิธีทำให้เตยแตกกิ่งเยอะๆ ไม่ค่อยอยากเดินนานหรอก แต่ เราเชื่อว่าจะมี กลุ่มคนรักการปลูกเขาก็ รอดูคลิปของกลุ่มพวกเราอยู่นะ ลงไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พักเข้าใจใช่ไหม ผักหวานนี่ก็ตัดปักชำได้ที่เห็นนี่คือตัดปักชำทั้งนั้นเลย ผักหวานบ้าน ตัดปักชำตัดกิ่งแล้วทิ่มลงดินเลยเนี่ย ตัดปักชำแล้วทิ่มลงดิน ทั้งนั้นเลย ผักหวานบ้านเนี่ยตัดกิ่งตัดใต้ข้อเนี่ยตัดใต้ข้อเนี่ย ตัดใต้ข้อแล้วทิ่มไปเลยแล้วริดใบออกก่อนนะ เขาจะได้กันคายน้ำกันเขาคายน้ำ นี่ก็มะนาวที่ตัดกิ่งปักชำ มะนาวเป็นดอกพิเศษ ก็เริ่มโตแล้วนะเนี่ย ตัดกิ่งปักชำนะ อุ้ย เดี๋ยวก่อน นี่เดี๋ยวเราจะต้องมาตัดแต่งก่อน พันเนาะพัน อ่ะนี่ของน้องเอ9 9เกษตรอินทรีย์ ติดลูกต้นนี้ติดลูกแล้ว บ่นไงถ้าเธอไม่ติดลูกฉันก็จะ ตัดทิ้งแล้วนะ หือติดลูกให้ด้วย เดี๋ยวต้องมาคอยตัดแต่งไม่ให้ไอ้โน่นไอ้นี่ไปพัน เนี่ยอัญชันสีม่วงอัญชันสีขาวบ้านเราก็มี กินดีมีประโยชน์นะอัญชันนะ เราชอบเอาดอกสดๆไปกินกับส้มตำลาบน้ำตกซุปหน่อไม้ ปลูกไว้เยอะ อะไรที่กินแล้วมีประโยชน์ต่อสุขภาพหามาปลูกกันนะยิ่งอายุมากๆอย่างพวกเรา ถึง ไม่อายุมากก็กินตั้งแต่ตอนนี้แหละดีแล้ว คือปลูกกินเองอ่ะเอาง่ายๆ ปลูกกินเองมันจะทำให้สุขภาพ ร่างกายเราไม่สะสมสารพิษไง คือเข้าใจไหมคนที่ทำงานข้างนอกอ่ะ วันวันหนึ่งเขาไม่ได้ทำกับข้าวกินเองใช่ไหม เขาก็ต้องกิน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  ทำงานเสร็จพักเที่ยงก็ต้องกินกินเขากินอาหารนอกบ้าน พอเกษียณมาเนี่ย เขาก็ พกอะไรมาด้วย พกโรคประจำตัวมาด้วยความดันเบาหวานไขมันน้ำตาล เนี่ย มันอยู่กับพฤติกรรมการกินของพวกเราทั้งนั้นเลยโรคภัยไข้เจ็บโรคที่ไม่ใช่โรคติดต่อเนี่ย อันนี้ครูของศิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นเรามีเยอะมากนะ ถ้าเยอะก็ตัดทำปุ๋ยได้นะจ๊ะ เนี่ย ตัดกิ่งปักชำก็ติดง่ายๆเป็นปุ๋ยก็ดีดี นี่ ไปช่วยลดน้ำตาลในเลือด เนี่ยตัดกิ่งมาทิ่มทิ่มก็ติดแล้วนี่ กิ่งเนี้ย นี่มะเขือเปราะม่วง นี่ก็ตัดกิ่งไอ้นี่ตัดแขนงแล้วปักชำได้เลยนะ นี่นะตัดแบบนี้นะ นี่ แล้วก็ทิ่มลงดิน ก่อนอื่นเอาใบไปกินก่อน เก็บใบไปกินแล้วก็ทิ่มลงดินเลยปักทิ่มไปเงี้ยติดง่ายด้วยนะหลายคนรู้แล้วแต่หลายคนยังไม่รู้นะจ๊ะ มือใหม่หัดปลูกยังไม่รู้นะว่าเขาคะน้าเขาตัดปักชำได้เนี่ยพวกนี้ที่เห็นนี่ตัดปักชำทั้งนั้นเลยนี่ก็ใช่ เนี่ยก็ใช่ ตัดแล้วก็ปักแบบเราทำแบบเราเนี่ยรดน้ำ แค่นี้เอง คือหลายคนยังไม่รู้จริงๆนะว่าคะน้าเขาตัดปักชำได้ด้วย เห็นไหม เรียนรู้กันไปนะจ๊ะเพราะเราเองก็ไม่รู้มาก่อน เราก็ศึกษาหาความรู้จากกลุ่มปลูกผักนี่เอง อันนี้เป็นมะเขือเปราะม่วงที่สามารถตัดกิ่งปักชำได้นี่หลายคนก็ยังไม่รู้ หลายคนรู้แล้วหลายคนตัดปักไปเยอะแยะตะแปะเป็นลมหลายกิ่งติดหลายกิ่งก็มี เนี่ยมะเขือเปราะม่วงเนี่ยตัดกิ่งปักชำติดง่ายนะ ตัดใต้ข้อทิ่มลงดิน นี่ตัดใต้ข้อทิ่มลงดิน ใบมีปัญหาดูแลไม่ทั่วถึงมันก็อย่างว่านะปลูกผักแบบปลอดสารน่ะถ้าดูแลไม่ทั่วถึงนะปัญหาตามมาแน่ๆเลยโรค ภัยไข้เจ็บแล้วก็แมลง อันนี้ เป็นเมล็ดพันธุ์ละ ผักชี <coughs> เดี๋ยวเอาไปปลูก เอาไปโรยหวานๆไว้ ผักชีที่เพาะจากเมล็ดแล้วก็ปล่อยให้เป็นเมล็ด แล้วก็เอามาปลูกเอาเมล็ดมาปลูก คือได้ไม่กี่ต้นหรอก เราไม่รู้ว่าสายพันธุ์เขาเป็นยังไงใช่ไหม ปลูกรอดมาต้นหนึ่งปล่อยให้แก่เงี้ยแล้วเก็บเมล็ดพันธุ์ โรยๆหวานๆไว้ ปลูกได้ก็ต้องขยายเป็น นี่ปล่อยให้เป็นเมล็ดพันธุ์นะจ๊ะแมงลักต้นเดียวแท้ๆเลยเนี่ย คือมีต้นเดียวแท้ๆเลยเราขยายแมงลักจากอะไรเปล่า จากยอด เราขยายแมงลักจากยอดนะ จากยอดแมงลัก จากยอดเดียว แล้วเราก็ปล่อยให้เขาโตแก่ จนกระทั่งเป็นเมล็ดพันธุ์แล้วเราก็จับเขาขยาย โรยหวานๆไปทั่วเราชอบกินแมงลัก ชอบกินอะไรก็ปลูกอันนั้นแหละ นะจ๊ะ เนี่ยมันไม่น่าใช่นะ <laughs> เดี๋ยวต้องถามพี่หนุ่ย ป้าเราจะเดินเก็บพริกพริกเป็นอีกตัวหนึ่งนะที่มีสาร คือค่อนข้างมีสารเคมีที่เขาฉีดพ่นเนี่ยเยอะ เพราะว่าโรคแมลง ต่างๆของพริกใช่ย่อยใช่ไหมไรใช่ไหมคนปลูกพริกจะรู้ดีถ้าไม่ดูแลอย่างใกล้ชิดนะรับรองได้เลย มันจะมีเดี๋ยวเจอเอายอดเหี่ยวเพลี้ยมาแล้วถ้าเห็นยอดเหี่ยวๆเงี้ยเพลี้ยแน่นอนเลย ใช่ไหม แมลงวันทองเจาะ เป็นกุ้งแห้งพริกเป็นกุ้งแห้งอีกสารพัดโรคอ่ะของพริกอ่ะเพราะฉะนั้นเกษตรกรอ่ะเกษตรส่งออกเนี่ยเขาจำเป็นต้องใช้สารเคมีควบคุมการผลิต ทำให้ผลผลิตเขา อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานของตลาดเข้าใจใช่ปะ เข้าใจมาเหมือนถั่วฝักยาวอ่ะถั่วฝักยาวเราอยากชอบกินต้องปลูกเอง เพราะว่าถั่วฝักยาวสารเคมีเยอะ อายุมากๆแล้วดูแลสุขภาพตัวเองเด้อ ป้าเราก็เพิ่งจะมาเก็บไปนะเนี่ยจิงจูฉ่ายเนี่ยลดความดันดีดี อันนี้เพิ่ง รดน้ำไป แรงดันน้ำมันก็เลยทำให้เขา เอ็น เนี่ยได้อย่างนี้มาโรยนะเราโรยไปแล้วอันนี้เราโรยตรงนี้แต่ทีนี้เราก็โรยอันนี้ของสิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นไปด้วยนะเนี่ย อะไรรู้ไหม มะเขือลาย มะเขือ รักบี้ มะเขือ ตอร์ปิโดแล้วแต่จะเรียกกันนะจ๊ะ ของน้องบีช่องแม่บีปลูกผัก กลมๆเงยๆอยู่อย่างเงี้ยไม่ปลูก นั่งปลูกอะไรไม่ได้ไม่อยากนั่งแล้วหยุดพฤติกรรมที่มันทำร้ายข้อเข่าน้องบีก็เจ็บข้อศอกไม่รู้หายดีหรือยัง น้องบีก็ดูแลครอบครัวดีดีขยันทำมาหากินพวกเรามันหยุดทำมาหากินไม่ค่อยได้ฮะมันต้องมีรายได้ไง ต้องมีรายได้มาจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าสารพัดค่าเป็นคนมีค่าน้องบีบอก <laughs> ช่องแม่บีปลูกผัก เนี่ยไปลองไปติดตามช่องแม่บี คือพวกเราปลูกผักแบบปลอดสารนะจ๊ะเพราะฉะนั้นไปดูช่องแม่บีปลูกผักได้เลยต้นไม้งามงามเลื่อนๆไปดูแล้วจะเจอน้องบีปลูกอะไรเปล่ากระหล่ำปลีหัวใหญ่มากเลย คิดดูเอาแล้วกันนะปลูกแบบปลอดสารด้วยนะ ทำไมหัวใหญ่ได้อะ ไม่ต้องใช้สารเคมีไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีมีปุ๋ยขี้ไก่อะที่แล้วก็ดินหมัก เนี่ยที่บ้านน้องบีเขาทำอ่ะแม่ชอบแม่บีปลูกผักอ่ะนั่นน่ะ ไปดูเหอะ อันนี้เป็นต้นมะเขือที่ ป่วยนะ เราก็ใช้ น้ำหมักพืชขม ใส่ลงไปคือตัดแต่งใบริดใบออกให้หมดเนี่ย นะแล้วก็ใส่ ฟ้าทลายโจรลงไปด้วย ผสมน้ำแล้วก็ใส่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  เขาแตกใบออกมาสวยมากนี่ เขายังโอเคอยู่ แสดงว่า โรคภัยไข้เจ็บยังไม่ลามถึงกิ่ง ถ้าลามถึงกิ่งเมื่อไหร่นะ ตัดยังไงออกมาโครงสร้างเสียมันก็ยังเป็น เหมือนอะไรเปล่า เหมือนต้นพวก โหระพากะเพราถ้าเขาป่วยแล้ว มันเป็นไปที่โครงสร้างแล้วเนี่ย ตัดแต่งกี่ครั้งออกมาก็ยังเหมือนเดิมเป็นเหมือนเดิม ถอนทิ้งครับปลูกใหม่นะจ๊ะ จริงๆ ไอเนี่ยตัดเห็นป่ะเราก็ปักไปทั่วแล้วชอบกินยอดอ่อนๆของเขาไง ของเรานะปัญหาสุขภาพของเรามีแค่ข้อเข่ากับดวงตาแค่นั้นเอง นอกนั้นไม่มีหรอกความดันเบาหวานไขมัน ไม่มี ไม่เคยมีประวัติการกินยาความดันเบาหวานไขมันไม่เคย เลิกนั่งปลูกผักแล้ว เลิกจริงๆ ดูแลสุขภาพตัวเองก่อนอันดับแรก อันนี้เราก็ ยังไม่รู้จะปลูกอะไรนะหม่องนี้ อู้ยตายแล้ว มะนาวแป้นดกพิเศษ รู้ไหมว่าเราปลูกตรงไหน เราปลูกในช่องว่างของวงบ่อซีเมนต์ที่เราวางแบบนี้1อัน2อัน3อัน4อันแล้วมีช่องว่างใช่ไหมแล้วเราก็เอาดินมาใส่ แล้วก็เอามะนาวมาปลูก เห็นไหม ธรรมชาติของพืชอ่ะเข้าใจไหมขอให้มีดินเถอะ แล้วก็มีอาหารให้เขากินเถอะ ดูสิ ต้นเขาค่อนข้างจะเริ่มสูงอ่ะ เนี่ยมะนาวอย่างเงี้ยหลายคนก็ บางทีมีคนเข้ามาบอกว่าไม่ใช่มะนาวแป้นดกพิเศษนะครับ น่าจะเป็นพิจิตรคุณดูออกได้ยังไงเดี๋ยวเราจะถามว่า เห็นมะนาวแล้วดูออกเลยเหรอถ้าเป็นพวกเลมอนอะไรเงี้ยมันยังดูออกนะ ใช่ป่ะมะนาวยักษ์ยังดูออกแต่ถ้าเป็นแบบเนี้ย จะรู้ได้ยังไง ใช่ไหมจับลูกมาดูแล้วบอกสามารถบอกได้เลยเหรอ ว่ามันไม่ใช่แป้นดกพิเศษสาเหตุที่ เราบอกว่าเป็นแป้นดกพิเศษเพราะอะไรบ้าง ก็เพราะ คนขายบอกไงก็เหมือนพี่หนุ่ยบอกว่าเนี่ยมันเป็นพริกกะเหรี่ยงนะเราก็ยึดตามคำบอกเล่าของพี่หนุ่ย แล้วก็ตามคำบอกเล่าที่เขาแปะป้ายไว้อะ เขียนว่ามะนาวแป้นดกพิเศษ เข้าใจปะ เพราะฉะนั้นเราถึงบอกว่า ใครจะดูออก เห็นแบบนี้แล้วดูออกได้เลยไม่ใช่แป้นดกพิเศษอะไรเงี้ยไม่ใช่แป้นพิจิตร ไม่ใช่แป้น ท้ายไร่ส่วนมากเขาจะตั้งชื่อของเขาเอง กันเอง มะนาวแป้นเกรียงไกรอะไร แล้วแป้นชฎาพรเห็นไหมเราตั้งชื่อแป้นชฎาพร มันก็ตั้งชื่อกันตาม เจ้าของไร่นั่นแหละ อันนี้ยอดปักชำนะ อันนี้ยอดปักชำของต้นพริก อันนี้เป็นพริกเม็ดใหญ่โอ้โห เรา โรยหวานมันขึ้นมาขนาดนี้ คิดดู แล้วเรา ก็ต้องให้อาหารเขาเยอะๆ เขาจะได้ไม่แย่งกัน เดี๋ยวก่อน ค่อยๆทำไปทีละหน่อย กลัวยืนมากๆนานๆเดี๋ยวจะ ปวดเข่าปวดแข้งโอ้เยอะจัง นี่ มะเขือเทศ มะเขือเทศ อันนี้ไม่รู้จะเอาไปทำไม่รู้จะเอาไปปลูกหม่องไหนแล้วเราคงจะ ไม่ทำอะไรมากมายแล้ว บอกตรง เนี่ยอย่างเงี้ย มะกรูดเนี่ยเพาะจากเมล็ดเนี่ยขึ้นมาตั้งหลายต้นจะไปปลูกตรงไหนเนี่ยมันมั่วหามะนาวโหอย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้ส้มจี๊ดเงี้ย อันนี้ ของน้องหนวดพีนัทบัตเตอร์ต้นในถั่ว เนี่ยที่เพาะเองเนี่ย มะเฟืองหวาน เนี่ยทับทิม จะไปปลูกหม่องไหนปลูกไม่ไหวแล้วอ่ะ เห็นแบบตอนสภาพร่างกายแข็งแรงของคุณณัฐวุฒินวลจันทร์งามไหมล่ะฟูหมักหมักช่อยอ่ะ คือตอนที่สุขภาพดีๆอ่ะสุขภาพแข็งแรงอ่ะอยากจะทำนู่นทำนี่ทำนี่ทำนั่นนะแต่ พอ มีปัญหาสุขภาพ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเคย มีโปรเจกต์ไว้ <laughs> สูญสิ้นสลายหมดแล้ว <laughs> ตอนนี้ดูแลสุขภาพตัวเองก่อนอันดับแรก ดูแลให้มันดีๆก่อน นะสุขภาพต้องมาอันดับหนึ่งอ่ะ เนี่ย นะ ตักรสราดไปเลย ขยันทำหน่อย ของเราก็ คงจะ ไม่นั่งงอเข่าอีกแล้วไม่นั่งงอเข่าปลูกผัก อีกแล้ว เพราะอายุเรามากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ อวัยวะในร่างกายมันจะเสื่อม ค่อยๆเสื่อมไปตามกาลเวลา เราไม่สามารถทำอะไรได้เลยนอกจากชะลอการเสื่อม ชะลอการเสื่อมก็ทำได้แค่ออกกำลังกายกินอาหารที่ดีมีประโยชน์ เท่านั้นเอง จริงๆนี่คือการชะลอ การเสื่อมของเซลล์ในร่างกาย ใครกินอาหารเสริมได้ก็จะดีมากเลยนะ พยายามกินวิตามินซีพวกอาหารเสริมป้องกัน โรค ต่างๆมันยังมาหามันยังมีอยู่วนเวียนอยู่ อีกเยอะ ภัยธรรมชาติก็ต้อง ภัยธรรมชาตินี้พวกเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะ เราทำได้แค่พร้อม เตรียมรับมือกับ ปรับตัวให้อยู่กับมันแค่นั้นเองไม่มีอะไรเลย แล้วก็ เกิดแก่เจ็บตายเป็นสัจธรรมของชีวิตมนุษย์ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปท่องไว้ ที่สำคัญท่องให้ขึ้นใจ ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน ชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ เข้าใจไหม ขอให้ทุกคนไปตรวจสุขภาพร่างกายแล้วก็อย่าลืมตรวจสุขภาพดวงตาด้วยเด้อ ไม่ว่าคุณจะร่ำรวยมหาศาล คุณจะยากจน คุณก็ต้องหมดสิ้นอายุขัยทุกคน มันเป็นสัจธรรม เพราะฉะนั้นดำเนินชีวิตที่อยู่ในกรอบของกฎหมายด้วย บั้นปลายมันจะได้มีความสุข แต่ถ้าใครหมดตายก่อนหมดอายุขัยที่แท้จริงก็หมดกรรม พวกเราที่ยังอยู่ยังต้องชดใช้กรรม ตื่นมาดิ้นรนทำมาหากินนะจ๊ะ ไปเลยเด้อ แค่นี้นะ